เอาตัวนี้3ดอกเลยพี่น้อง
คักเนาะ เอาพี่
เพราะการเสี่ยงเข้าป่าคิดว่าสิบ่หมานได้หมดนี่ ยังใครยังหมานเห็ดดินเห็ดรวมอยู่
แม่นจ้า
โอ้ย มันเกือบเครื่องตาแล้วเนาะ
โอ้ยตายเกินมาเนาะ สีไหมเนาะ
<coughs> สีสันงามแห้ง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ทักทายสบายดีย่ำเช้าๆพี่น้อง พอกันอยู่ป่าอีกคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ ทักทายทุกคนทุกท่านทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง เดินทางเช้าวันที่เท่าใดยายเกดมื้อนี้
วันที่3พฤศจิกาปีพ.ศ. 2566จ้า
ก็เข้าป่าหาเก็บเห็ดคือเก่าล่ะพี่น้องรูปแบบหาอยู่หากินเข้าป่าหาเก็บเห็ดคือเก่า เป็นเห็ดปลายฝนต้นหนาวเห็ดปลายฤดูกาลจักสิมีหน่อยมีหลายฮือบ่ฮือจังใดก็ไปลุ้นน้ำกันพี่น้อง
ไปจ้า
เอาดอกแรก เห็ดก็บ่ค่อยหลายปานใดเด้อพี่น้องช่วงนี้พอเป็นปลายฤดูกาลแล้ว
ฝนก็ตกแต่ทุกมื้อเนาะ
ฝนก็ตกอยู่แต่ว่าเห็ดก็บ่ค่อยหลายมาท่านเกิดบ่เหรอ
คืออยู่
น่ะกลางโพ้นดอกหนึงแม่นบ่
เออแม่นอยู่พ่อใหญ่
แม่นไปแดงๆ เอาเห็ดเกิดบ่หลายแท้ขนาดเนาะ
แต่ขนาดจ้าคุณ
คันบ่แท้ยางสวยเลยเด้อพี่น้อง ตัวนี้เห็ดแดงหลังซ้ำอีกดอกหนึงพี่น้อง อาจสิบ่หลากหลายกะพอได้แกงเก่าเด้อพี่น้องอีกดอกหนึง รอลุ่นเห็ดบดก็รอแล้วรอเหล่าอยู่ มันฝนตกเนาะ
แม่นจ้ะตกทุกมื้อมันเลยบ่ออกคือ
พออีกบ่
พ่อสองโอ้อันนึงยังกิน
เอาเกิดบ่หลายร้อยแท้นี่เต็มเลยพี่น้อง
บ่ได้แกงก็ปนก็เอาเนาะ ช่วงเฮ็ดไหว้พี่น้องเลย
จริงๆดินก็ยังซุ่มอยู่เด้อพี่น้องฝนตกอยู่ บางมื้อสองมื้อก็หนักอยู่เนาะ
จ้า
อาจสิเป็นที่อุณหภูมิบ่ทันได้บ่จักพี่น้อง
เอามึงเด้อจ้าคุณสองดอกเด้อจ้านั่น แป๊กคู่แป๊กคู่ คนส่งปลาเพิ่นไปเอามอเตอร์ไซค์เนาะจ้า ยายเกดก็เลยสิเก็บถาเพิ่นเด้อจ้า เอานี่อีกดอกหนึงจ้า
เอาตัวนี้เห็ดหลังต่ำพี่น้อง หมันตัวนี้ก็ไข่อยู่เนาะ
จ้า
เอาตัวนี้จูมยางงามเลยพี่น้อง
โอ
เขาทาอยู่ตัวละปันจูมเห็ดกอบ่
น เอาเฮ็ดล้างสำพี่น้อง ไทยถ้ำถาพญเหลี่ยมเด้อพญเหลี่ยมข้ากินเขาอยู่จ้ะ เฮ็ดล้างสำอีกดอกหนึงจ้า เฮ็ดนาขาวอีกดอกหนึงจ้า
เอาที่มันเห็ดหลังต่ำนี่ล่ะพี่น้อง
มาเฮ็ด
นี่ก็สุดยอดแล้วล่ะเนาะ
แมนจ้า ช่วงเฮ็ดไหวเนาะพญเหลี่ยม
ช่วงเห็ดบ่หลายมันเห็ดพวกนี้ก็สุดยอดแล้วล่ะพี่น้องดอกนึงงามๆเด้พี่น้องนั่น
อุ้ย หลังซ้ำสีสวยแฮะ
เป็นเห็ดดินเห็ดร่วมทั่วไปล่ะพี่น้องเศร้าพักกันตามเห็ดกอบ่คือปานใดเห็ดกอเนาะ
จ้า
อีกดอกนึงพี่น้อง
เห็ดหลังซ้ำจ้า
ที่มันเห็ดหลังต่ำเห็ดดินเห็ดร่วมนี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้ดอกย่างงามยายเกดนี่
โอ้ยเนาะ
มึงนี่
งามปันผู้เบิงงามปันผู้เก็บแต่เนาะ
ตาสะออนแห้ง นั่นแม่นบ่ไตใบตอง
โอ้ ใส่ บ่
บ่แม่น
เท่าแล้ว
ตัวนี้เป็นอีกสีหนึ่งเด้อพี่น้อง
แมนจ้า
เฮ็ดชนิดเดียวกันฮะทีมนี้ก็พากันมานขนาดบัดนี้ สาวปอบกับตานา
สวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีพี่น้อง เอามันอีกดอกนึง มันเฮ็ดตัวนี้ล่ะยายเกดมื้อนี้
โอ้ยดีแล้ว
ก็รอลุ้นน้ำกันเรื่อยๆเด้อพี่น้องเป็นเฮ็ด
อีก
พออีกบ่
พออีกจ้า
เฮ็ดช่วงปลายฤดูพี่น้องมันเฮ็ดพวกนี้ก็ถือว่าดีแล้วล่ะยังสวยอยู่ เขาทาได้ยายเกดนี่
เขาท่าเขาท่า
มีแต่ดอกงามๆ
หาตะนะ
เห็นบ่ เอาอีกดอกนึง อีกดอกนึงพี่น้องเฮ็ดหน้าขาวเนาะตัวนี้
จ้า ผุนอีกดอกนึง
เก็บถูกเฮ็ดเด้อพี่น้อง เอามาพี่ยายเกดนี่ นี่จุ่มกำลังขึ้นใหม่งามๆเลยนี่
โอ้ยนี่หันเห็ดขาวดิน
ปูน
งาม
แสบคือกันเด้อพี่น้องเฮ็ดตัวนี้ เฮ็ดหลังสำเฮ็ดดินเฮ็ดลวกดอกนึง เอาจุ่มนี่งามยายเกด้
อุ ย
มันเฮ็ดตัวนี้ละมัวบ่นี่ พออีกบ่
พออีกข้างแน่สิ
อุ้ยดอกเพอเวอร์เลยพี่น้องสวยอยู่
สวย
เฮ็ดปลายฤดูกาลกับแบบนี้ล่ะพี่น้อง พ่อบ่ทั้งนั้น
พ่ออยู่จ้า
ดอกยางงามอยู่
โอ้เห็ดลังสามบอกดีเนาะดอนนี่
เอาสีเป็นเฮ็ดลังแหล่เนาะ
แม่นจ้า
เป็นเฮ็ดลังส่ำพี่น้อง เฮ็ดหยัง
เฮ็ดนาขาวจ้า
อ๋อกะสิหมานพ่อได้แกงอยู่ดอกพี่น้องหลังจากเมื่อวานนี่พาพี่พาน้องรอทงเมื่อวานนี่ หาขุดปูกลหอยขุดปูพี่น้องกับหมานอยู่ มื้อนี้ล่องเขาป่าเบิ่ง
กระส่งเป็นตะมานอยู่เห็ดรวมเนาะ
กะสิหมานอยู่ดอกพวกเฮ็ดร่วมทั่วไปล่ะพี่น้อง
นี่เด้
หมานพอได้แกงอยู่ดอกตัวนี้เฮ็ดหนาขาว
จ้า
ผลดอกนึงแม่นบ่
แม่นจ้า
แต่ของผลหลายหลายพี่น้อง
แม่น
หอยเดือหอยถากหน่อยหลายครับ ตัวนี้เห็ดนาขาว ปกติโพ่นนี่เกิดเต็มโพ่นเลย
แมน มันกำลังเดือนบ่พี่
เอาอีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง ขาวขาวขาวแหน่แห้ง เอาจุ่มเห็ดนาขาวพี่น้อง เอาอีกดอกหนึงพี่น้อง เอาเห็ดกอพี่น้องคิดว่าเป็นเห็ดกอแล้วคือ
อุ้ยอีหลีพุ่น
ดูดีแห้ง
เอ้า อุ
อุ้ยดอก้ยางไงตัวนี้
ย
ดอกเต็มกำเมอพี่น้องพูน
พุ่น
เอาเห็ดนาขาวพี่น้องตัวนี้
เยอะ
เอาตัวนี้เห็ดนาขาวเห็ดขาวดิน
ขาวจนสะท้อนเนาะ
เอาดอกยางสวยเลยดอกนี่ พอแต่จังสีของไข่เนาะ
จ้า
ดอกหนึงอยู่ใต้ใบตองนี่
ตาดี
ไปเร็วบ่เห็นเห็ดมันหลี
อุ้ย
นะดอกยางงาม
ดีคือความเพิ่นว่าเอานี่จุ่มหนึ่ง
นะ เอาเหลือเครื่องนึงก็เอา พ่อได้แกงตอนนั้นได้บ่
บ่
เถาเนาะ
จ้า
อ๋อนี่ดอกนึง มันบ่หลายพ่อได้แกงเก่าเด้อพี่น้องช่วงนี้ เกิดบ่หลายที่จังว่าอันยังแถะเพิ่นจุ่มนี่งามอยู่พี่น้อง
ย่างเร็วบ่ได้เนาะ
ยังไข่อยู่ได้มีพอได้เก็บอยู่อีกดอกนึง เอาจุ่มงามๆพี่น้องจุ่มนี่ ได้บ่
เอาได้อยู่
ไหนเนาะ เฮ็ดนานี่เลือกหลายบ่ได้พี่น้อง มาแต่แกงได้เอาอย่างเดียวสองดอก แกงร่วมกันก็แสบอยู่เด้อล่ะพี่น้องหวานดีอยู่
โอ้แสบแล้วเนาะสดห่อนๆเที่ยงเนาะ
เอา ไหนบ่
ได้
โอ้ยางงามอยู่
งามอยู่หางแนวแท้เพิ่น
เอาอีกดอกนึง เอาดอกนี้งามๆ
จีนขึ้นใหม่
มันแต่เฮ็ดตัวนี้ละมื้อนี้เนาะ
จ้า
ดอนแท้เนี่ยที่เป็นดอนโฮมกอพี่น้อง หลากหลายแต่เฮ็ดตัวนี้ละคนจูงงามๆฮะรอลุ้นน้ำกันพี่น้องสิเต็มตาจะเกตบ่มื้อนี้ บ่เต็มได้เครื่องก็เอามื้อนี้ สีสันคืองามแต่ดอกนี่
ดอกเป็นดอกเห็ดกอเนาะ
เปื่อเวออยู่ เอาอีกดอกนึง
โอ้ยสีแหล่ดีแฮะ
เอาดอกยางงามยายเกต
งามอีหลี
เอาก็ยังไข่อยู่พี่น้องพอได้เก็บอยู่ เป็นเห็ดดินเห็ดร่วมเห็ดลังซ้ำนี่ล่ะ
เป็นหมูเลย
พ่อบ่ เอาตัวนี้สามดอกเลย้พี่น้อง
อุ ย คักเนาะ เอาพี่
เพราะการเสี่ยงเขาป่าคิดว่าสิบ่มานได้หมดนี่ ยังไข่ยังหมานเห็ดดินเห็ดร่วมอยู่
แม่นจ้า
โอ้ย มันเกือบเครื่องตาแล้วเนาะ
โอ้ยตายเกินมาเนาะ สีไหมเนาะ
<coughs> สีสันงามแห้ง แกงหวานเด้อพี่น้องเห็ดตัวนี้ เอาจุ่มยางสวย พออีกบ่ยายเกด
พออีกจ้า มึงแน่ มึงแน่ ตุปุอยู่
ดอกอย่างสวยตัวนี้
ปูน
อยู่นี่สองดอก
สองดอกจ้า
ความได้ความหมานแต่ละมื้อก็เกินคาดเดาเด้อพี่น้อง
เดาบ่ได้ว่าสิหมานเฮ็ดหยังเนาะ
ปลายฤดูกาลนี่เดายากแฮงเห็ด เอาสีนี่ละมาแรงมื้อนี้ เอาอีกดอกนึง
โอ้ย บ่ได้บ่ไง
นิ่มเนาะ
นิ่มจ้ะ
ขึ้นล่า เอาอีกดอกนึง เหลือครึ่งนึงก็เอา พ่นร้อนๆ นี่ก็เห็ดปวกบ่เกิดเต็มแน่เนาะ
มันเบิดหนาแล้ว
สังเกตบ่เห็นได้อยู่ใต้ใบตอง
โอ้ย สวยตัวละ
งาม เอาอีกดอกนึงยังสวย
มีแต่ดอกงามๆ เด้อจ้า เห็ดหลังต่ำ
เอา ให้อยู่พี่น้อง พอเรื่อยมันเรื่อยอยู่ พออีกบ่
มึงแน่
ทั้งสาม อุ้ย ดอกยางงามเลยพี่น้อง
เฮ้ย สาวแหละ
ยางสวยเลย
แต่มาคักมาแหน่แต่ดอกนี่
แหล่แหล่งามเนาะ
จ้า
หลายสีเด้อพี่น้อง
มีอยู่สามสี่สีจ้ะ
ยางวนอยู่เนาะ
แม่น วนอยู่ห่มเดิมๆ เด้อจ้านี่
วนไปวนมาอยู่พี่น้อง เอาเหลือเครื่องนึงก็เอา
แทะหลอบเลย
พี่เจ้าของเพิ่นไตอยู่พี่ ผู้บนเฝ้าพี่น้อง
กินแล้วก็
ยังว่าเห็ดบ่ค่อยยัง ค่าหากใหม่ขึ้นบ่ได้บ่ดอกนี่
แม่น ถ้าหากใหม่อีหลีหากฝอย
หากฝอย เอาดอกยางสวยเลย เอาหน้าขาวจุ่มหนึ่ง เขาไปอยู่ในเหลือพุ่นเนาะ <laughs> กรีดปานใดแห่งเขาไปอยู่
ไป
เป็นเห็ดหน้าขาวล่ะพี่น้อง จุ่มตะเปาะ อีกจุ่มหนึ่ง มักแต่สีนี่แหละ
แม่น
ขาวจนสะท้อนกล้อง พี่จุ่มหนึ่งยายเกด พี่ พี่ดิ
โอ้ บ่เห็นมองหัน
ดอกหนึ่งยางงาม
โอ้ยเนาะ ทางพุ่นก็พออีกอยู่
พออยู่บ่
พออยู่
บ้านดอกหนึ่งเห็นบ่
เห็น เห็น
ดอกนี้ยางสวย
มันมาสีงามแต่พอยีเดียม
แหล่ปานใดยังว่างามอยู่
งาม
จักดอกอยู่หั่น
ดอกหนึ่ง
ดอกยางงามอยู่พี่น้อง ตัวนี้เห็ดหน้าขาว เห็ดหยังยายเกด
เห็ดหลังต่ำทีละมั้งเนี่ย สี่ห้าดอกสิ
ของหันพวกเขาจอดรถแล้วก็ไปเลยเนาะ
แม่น
นี่ใกล้ๆ รถ มีแต่ดอกงามๆ พี่น้อง ดอกยางสวย ยางผ่านหมอสวยว่างั้น จอดรถแล้วไปทางหน้าเลยว่างั้น ดอกนี้เหลือเครื่องเดียว เอาอีกดอกหนึ่ง
ปุ่นกลางกระต่ายอีก พ่อใหญ่เหลี่ยมปุ่น
โอ้ ปุ่นเนาะ
สูนแน่บ่ได้เด้อหลุมเร็วแฮง
ติดดินนิดเดียวเด้ จูบเนี่ยยางงามบาดนี้
ลบหน้าลบหลังยังบ่เห็นหมอเนาะ
พออีกบ่
พออีกอยู่จ้า
เดินแถวนี้สิมีแต่เห็ดตัวนี้เด้อพี่น้องเห็ดหลังต่ำนี่ล่ะ
โอ้ยเขาทาเนาะพญเหลี่ยม
คอยางยังวะยางวนไปวนมากับมันอยู่พี่น้องพอเรื่อยอยู่อีกดอกนึง แต่เห็ดกอบ่ค่อยมีเนาะผมแถวนี้เนาะ
บ่
สิมีแต่เห็ดตัวนี้ล่ะ
จะเฮ็ดลังต่
ยางไปยางมาก็พอเรื่อยอยู่พี่น้อง เอาจุ่มหนึงตัวนั้น
จูมยังบ่เห็นบ่
บานหนึ่งกับจุ่มหนึ่งเนาะ
จ้า
เอายางไปยางมาพอเรื่อย
ใช่อยู่ เบรกเกียดยังดีอยู่
เกือบเนาะ
โอ้ยขา
ดอกยางสวยมันบ่จะเกต
โอ้ข่อยก็ว่าแม่นได้น่ะแม่นบ่
โอ้ยยางสวยตัวนั้น พูด
พูน
ลี่ดีคักเนาะ
จ้า
ดอกยางสวยพี่น้อง
อีกสีหนึ่ง งามคือกันเด้อจ้าสีนี่
นี่สองสามสีพี่น้องเฮ็ดชนิดเดียวนี่ล่ะ
ห่างกัน
เกือบถอยเนาะ
เกือบไปยายเหลี่ยมถอย
ช่วงนี้บางช็อตบางตอนอาจสิมั่วๆในเด้อพี่น้องยักษ์ใหญ่ใหญ่แมงมุมหลายขนาดพี่น้องนะนี่ บางเทื่อก็เริ่มเสร็จพี่ยายเกตจุ่มนึงจุ่มกำลังดันดินขึ้น
มื้ออื่นที่พ่อได้เก็บอยู่ดอกนี่
ก็ถือว่ามีอยู่เนาะ
แม่น
ตัวนี้หนาขาวพี่น้องขาวสมซื่อพุ่น เอามาไม้สุดท้ายก่อนเดินทางกลับเป็นไม้เฮ็ดหนาขาวพี่น้อง
โอ้งามตลอดไปเหลี่ยมจูมก็มี
ไข่อยู่มีอยู่เนาะโอ้
จ้า
นี่แต่ดอกงามๆเอาเฮ็ดหน้าขาวก็เอาล่ะพี่น้องเป็นช่วงเฮ็ดบ่ค่อยหลาย
อ้าวเฮ็ ดนานี่
เฮ็ดปลายฤดูกาลแหละพี่น้อง ถ้าเบิดรอบนี้ไปกับพุ่นเด้อพอกันอีกปีหน้าพุ่นเด้อพี่น้องนี่
เดือน6ปุ่นละเนาะ
พฤษภาปีหน้าพุ่นละสิมีให้เก็บอีก ตอนนี้มีก็เก็บไปก่อน นั่นดอกหนึ่ง
โอ้บ่ได้โอ้ได้ดอกหนึง
เอาอีกดอกหนึง
สองตัวนั่น
สองบ่โอ้เนี่ย
นี่
เขาเอิ้นดอกคือกันเนาะ
เออดอกเห็ด
จุ่มนี่น้อยเพิ่น
จะเห็ดคือกัน
เฮ็ดคือกันนะ แกงหวานพี่น้องเฮ็ดนาขาวน่ะนี่เป็นเฮ็ด ปลายฝนต้นหนาวเฮ็ดบ่ค่อยโดนฝนเนาะ
จ้า
เอากลับบ้านเนาะบัดนี้
กลับบ้านก่อน
ก็ถือว่ามันพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกพี่น้อง
เกือบเต็มตา
ว่าสิเอาเต็มกระตาบ่เต็มเนาะ
บ่จ้ะ
แต่ว่าเกือบเต็มอยู่เด้อพี่น้อง หลักๆมื้อนี้ก็มันแต่เฮ็ดหลังต่ำเป็นเห็ดดินเห็ดร่วมทั่วไปล่ะพี่น้องถือว่างามอยู่พุ่น
ป่านี่บ่ค่อยมีเห็ดเผิงเนาะ
เห็ดเปิงเห็ดกอบ่ค่อยมีป่านี่ ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดพวกนี้ล่ะเห็ดดอกร่วมเห็ดดินร่วมล่ะพี่น้อง อ่ะแกงแซ่บคือกันล่ะพี่น้องเห็ดตัวนี้ ปลายฤดูกาลหมานส่ำนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วล่ะพี่น้อง ก็คอยรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มื้อใหม่ล่ะพี่น้อง ว่าสิหาอยู่หากินแนวใด ส่วนเห็ดถามากะสิได้เห็ดพวกนี้ล่ะพี่น้องนี่ ก็ยังดีอยู่ ยังพอมีได้เก็บอยู่น้อยยายเกด
จ้า
เอาชื่นชอบวิดีโอจังได๋ก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง ทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นนำกันมื้ออื่นพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กลับบ้านก่อนพี่น้อง อากาศยังไปเอาแต่น้อยยายเกด
เอา ยังคือฝนสิลง
มันเป็นปลายฝนต้นหนาวพี่น้อง อากาศก็เลยแปรปรวน เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวครึ้มคือฝนสิตกนี่ อ่ะ กลับบ้านเฮายายเกด
สวัสดีค่ะ จังคอยรอลุ้นนำคนส่องป่ากับยายเกดใหม่เด้อจ้า ว่ามื้ออื่นสิไปหาอยู่หากินแนวใดก็จังคอยติดตามไปนำกันจ้า
คอยลุ้นนำกันมื้ออื่นพุ้นล่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงพ้อกันอีกคือเก่า อ่ะ สำหรับคลิปนี้กลับบ้านก่อนพี่น้อง เก็บแฮงไว้สู้มื้อต่อไป สวัสดีครับ